สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวงาย เช้านี้ก็มีป่นปลาทู ก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ <laughs> ก้อยหอยเชอรี่ ผักกับกะต้มหน่อไม้แหน่ ผักกาด โอ้ บ่แม่นผักกาด <laughs> ผักอิหยังล่ะ ผักสลัด เออ ผักสลัดแหน่ ผักแว่นนำ มะเขือพร้อมพี่น้อง มามามาพี่น้องมา บ่เว้าหลายอย่าฮะ มาแซ่บๆ นำกันเช้านี้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย ตัวสิได้กินพี่น้อง เป็นสวย ลองก้อยหอยดู ใส่มดแดง หามดแดงอ้อมทีป <laughs> ย่าง 2 กิโล มันอึดหลายมดแดง ป่นปลาทูบ่อยากเผ็ดปานใด ใส่พริกนำจักหน่อย ใส่ครึ่งหนึ่ง มา มา บ่ได้กินโดน <coughs> ก้อยหอยเชอรี่ ลองเบิ่ง แซ่บคือเก่า สำหรับคลิปนี้ พาพี่พาน้องกินก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ ป่นปลาทู แซ่บๆ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปสิมา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ